สวัสดีครับสมาชิกทุกคนนะครับ วันนี้มาครบ 10 หน่วยบนนะครับ 068 ทั้งหมดเดิน 70 งวดครับทำจากสูตร 8 ตัวมาครบนะครับ เดิน 70 งวดนะครับ สูตรทั้งหมดก็มีประมาณ 5,000 กว่าสูตรนะครับทำได้อยู่ที่ 068 นะครับ ก็ให้เล่น 08 80 06 60 68 86 ประมาณนี้ครับ เนี่ยครับจับแบบนี้จับได้ 068 มาครับจับ 08 80 88 06 60 68 86 นะแต่เด่นที่สุดก็คือ 80 ครับ 08 เนี่ย ถ้ายังไงผิดพลาดขออภัยนะครับ เป็นสูตรคำนวณนะครับ ถ้ามันจะเลยเถิดไปก็อยู่ประมาณนู่นนะครับ 068 รอง 192 อะไรประมาณนี้น่าจะอยู่ที่ 80 นะครับ โอเคนะครับ ขอทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณที่ติดตามเป็นสมาชิกนะครับ